วิบอสเบิ่มเหรอเบิ่มเหรอมันจะทำอะไรได้ ค้างคาวถ้าเกิดค้างคาวแบบมาแบบ แล้วมันเราก็ต้องหลบหลังหินฉันยังเตรียมอาหารอยู่เลยเนี่ย
รีบ
ไม่มีอาหารเลยฉันจะไปยังไงเลยเฮ้ยฉัน
FC TV FC TV FC TV.
คนเราอยู่ในเกม99คืนในป่าชื่อซีเราจะไปถ้ำค้างคาว ประเด็นไม่โบไม่ได้ไปแล้ว
แม่บอกไม่
แล้วซีจะรอดไหมตกลงเนี่ย
นี่มีเพื่อน FC มาเล่นกับพวกเราด้วยนะคะ มีใครบ้างคะเฟรดดี้
เฟรดดี้คนเดียว อุ้ยเจอที่มันมี กล่องที่เป็นกล่องนั้นมันจะได้ดาบ มันเรียกว่าดาบนรกด้วยแหละที่มันดาบเผาไหม้เลยนะเออ อย่างน้อยก็ได้ถุงสุกอะ ไม่ใช่ถุงวันสุก ที่นี่ก็มีเบนเนตคือผ้าพันแผล อุ้ยฉันได้ผ้าแพรเยอะเลย เออแบบถ้ำแบบในถ้ำนางคาวแล้วเลือดน้อยก็แบบ เอาแล้วฉันจะใช้หมดก่อนไหมเนี่ย อุ้ยได้ถุงนรก
ตายพอดีค่ะ
เอาไปใส่ในหม้อได้ไหมเนี่ย ใส่ไม่ได้ <laughs> เอาใส่ได้
ใช่ไหมคะ
ใส่ไม่ได้ ดีเลย เทเวียเปิ้ลประจำเลย โอ้ยมีคนใช้เลื่อยตัดต้นไม้อยู่เธอบอกว่าเก่งไหมเนี่ย <laughs> ฉันยังเตรียมอาหารอยู่เลยเนี่ย
ไหนก็ต้องรีบ
ไม่มีอาหารเลยฉันจะไปยังไงเหรอเฮ้ยฉันจะหิวตายในนั้นก็อนาถเกินนะ <laughs> ฉันทำตายฉันเนี่ย อุ้ยได้ไฟฉายถูกเวลาจริงๆ โอ้ได้ไฟฉายเหมือนรู้เลย สิเจอตรงนี้มีอันเนี้ย มีผ้าแผ่อยากอันนี้แล้วก็มี อันนี้ต่อกันเพื่อนจะตายตรงเนี้ย น่าจะเป็นของ หล่นของเพื่อนอะเออ หวานแดงฉันได้ครบเซตเลยแล้วเนี่ย
FC มาที่แคมป์เหรอคะเฟรดดี้เขาหายไปแล้วเหรอคะ FC
เขาออกไปแล้ว
เขาออกไปแล้วเหรอ
เออ
ไม่เป็นไร ที่บอกว่าจะไปถ้ำค้างคาวใช่ไหม เธอ ชวนเพื่อนไปใช่ไหม
เธอทำไมเธอเขียนสระไอสองอันอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เห็นมีใครตามมาเลย
ไม่มีใครไปเลยเหรอคะเดี๋ยวรอเพื่อนตอบก่อนก็ได้นะเพื่อนเขาสายตัดไม้อะค่ะ
คน บางคน ก็ผจญภัยบางคนก็ตัดไม้
แต่ว่าคนที่ผจญภัยเขาอาจจะอยากไปกับเธอก็ได้นะคะ
เขาไป
ไปที่ไหนคะ
ก็ เดินไปที่นู้นไม่ได้มาทางนี้
<laughs>
ไปเลยแล้วกัน มีอาหารแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เจอ อุปสรรคในถ้ำเฉยๆ <laughs> มั้ง <laughs> จึ๊บจึ๊บ ช้าไม่มีอุปสรรคได้ไงโอ้ย ค้างคาว ถ้าเกิดค้างคาวแบบมาแบบแหว่แล้วมัน เราก็ต้องหลบหลังหิน อุ้ยอุ้ย ฮึบฮึบ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ระวังตัวด้วยนะคะ FC
เธอบอกว่าระวังตัวแต่เธอไม่ได้มาด้วยนะเนี่ยอะไรตายนี่อะไรตายเหอะ ทุนมูส่วนมาแล้วฉัน นี่เลือกได้สักทีหนึ่ง เอาอะไรดีนะกอง กลางคืนลดลงกลางวันเพิ่มขึ้นละกัน จึ๊บ ระเบิดอันนึงแล้ว มาถึงระเบิดที่เป็นเนี้ยสามารถเข้ามาได้อันหนึ่งอุ้ยระเบิด สามารถจุดได้ด้วยอ่ะ อุ้ยตรงนี้มี โอ้ย มี ตัวนี้ก่อน จะเข้าก็ต้องเจอ เอ้ย ไม่จุ จุ๊บ ระเบิดอู้ ถอยมาหน่อยเฮ้ยเฮ้ย ขัดจังหวะ กันประจำเลยนะไอ้ ซื้อ โอเคมาแล้ว วิลืมไปตรงทางนี้ก่อน เจอกล่อง อีกเช่นเคยโอ้ย ตัวนี้ก็เข้ามา ถึงนี่เลยเหรอถึงนี้เลยเหรอถึงนี้เลยเหรอ เข้ามาถึงนี้เลยยังไม่ได้เปิดกล่องเลย เปิดกล่องจุ่ม วันนี้กระสุนอันนี้ อู้ดีเหมือนกันนะเนี่ย ระเบิด ตกใจหมด <laughs> เนี่ยระเบิด เฮ้ยอย่าถอยมาสิ จุ๊บ พี่เจอกล่องอันเดิมอีกแล้วขอเอาใหม่เอาที่เป็น เรียกว่าอะไรนะ โอ้ยฉันไม่ได้ขอกระสุน เอาเป็นแบบ อย่างอื่นแทนก็ได้ มันไปต่อไม่ได้อ่ะมันต้องมีระเบิดอีก โอ้ยอยากได้ขว้างระเบิดนั้นนะมันจะได้พังได้ <laughs> นั่นแหละ โอ้ย จะไปอีกทางนึงทำไมเนี่ย อึบอึบอึบ อึบจบอึบ เฮ้ยบอสตัวใหญ่ เบิ่มเหรอ เบิ่มเหรอเบิ่มเหรอ มันจะทำขาอะไรได้ ได้จริงเออ วิเจระเบิด เก็บ โยนกลับไปได้ไหม ตัง กลับไปก่อน ช่วงเดียวไม่หาไปเยอะมันจะหมดก่อนไหม เจอกล่องอุ้ยเจอกล่องอันนี้แล้วก็กล่องทอง โอ้โหได้เหมือนเดิมเลยกระสุนแล้วก็เพชรหนึ่งอัน อุ้ยขออะไรก็ได้นะเนี่ย ขออะไรก็ได้ ผู้ได้เป็น นี่มันคือแบบ ที่เป็นอันเนี้ย มันเรียกว่า ผ้าแผลแต่มันเป็นอันใหญ่ เปิดกล่องรัวๆเปิดตั้งเยอะได้กระสุนแน่นะขอให้ได้อย่างอื่น กระสุน
เหรอคะ
กระสุนเพื่ออะไร เฮ้ยบ้านหลังนี้มีกล่องโอ้ยมีแบบกล่องทองเอ้ยถูกแล้ว ไม่ได้ไฟฉายแต่มีแล้ว อ๋อ ไม่เอาไฟฉายซ้ำเดิมนะ ที่ขวานเนอะ โอ้ยเล่นแบบ สำรวจถ้ำคนเดียวนี่ลำบากเกินนะเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราค่อยสำรวจกับเพื่อนหลายๆคนนะคะ ถ้าเพื่อนที่เขาอยากไปด้วย
จะรอดไหมเนี่ย ฉันตายก่อนไหมเนี่ย โอ๊ยยิงไม่โดน ปึ๊บ จึ๊บปึ๊บ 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 ฮึบ โอ๊ยยังมีค้างคาวอีก โอ๊ยแล้วก็มี โอ้ย ปึ๊บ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  ปึ๊บยิงยิงยิง ทางไกล เขามองไม่เห็น จะเห็นไหมนะ เห็นไม่เห็น ผ่านถึงอันที่สองแล้ว
ว้าว
แต่ระเบิดนี่ก่อนโอ้ยเธอตาย คราวนี้ไม่มี มันมีอยู่ เอิ่ม เอากวางเหมือนเดิมแล้วกัน กะว่าจะเลือกหิว น้อยสักหน่อยแต่มันไม่มี มันแบบ ทุกครั้งมันไม่ได้แบบมีแต่ วิเจอระเบิดอีกแล้วเหรอ วันนี้คืออะไรเนี่ย ฮะเธอตายซ้ำเดิมคืออะไร แบตเตอรี่ทำไมมันลดเร็วจังอะ อ๋อใช้บ่อยเหรอ นี่ไงเอามาระเบิดตรงนี้ใช่ปะ ก็ระเบิดตรงนี้ไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เหลือฉันคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย มีไฟฉายยักษ์ใหม่ไหมจ้า ฉันว่าไม่ได้หรอก เออไม่ได้จริงด้วย อันนี้ความหวัง มั้ง อุ้ยได้จริงด้วยทิ้งก่อน ที่แบตเตอรี่ใหม่ เอ๊ะฉันเดินย้อนกลับมาเพื่ออะไรเนี่ย ไม่ได้อ่ะไม่มีระเบิด <laughs> ทำไมฉันไม่มีระเบิดให้ครบ เจอแล้วบนปั๊บเจอปั๊บ ที่ถุงยักษ์จะมีแล้ว จุ๊บ ปุ้ง ยัง โอเค เปิดอันนี้ก่อนละกัน ไม่ได้ขวานไปเพื่ออะไร ระเบิด เออได้สักทีหนึ่ง โอ้ยหาความรักความไม่ตามอันนี้เข้าไปไม่ได้แต่ลืมไปว่าไม่ ฮึบจุ๊บ โอ้ย โอ้ย ไฟฉาย อุ้ยขออะไรดีๆก็ได้ เฮ้ยกระสุน ยาง เบื่อ ฉันเจอกระสุนเบื่อๆอยู่ชิ้นหนึ่ง โอ้ย แบตเตอรี่อันนี้หมด แบตเตอรี่ไฟฉาย โอ้ยโอ้ย ปึ๊บ มองไม่เห็นนะ เจอบอสสุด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 แหลก สุดเก่งตรงไหน ไฟดับ แล้วกว่าจะมาไล่ที่นี่ไหมเอ่ย ไม่รู้หรอก กว่าเขาจะเกิดได้เปล่าที่นี่เนี่ย
ไม่น่าจะได้นะคะ
ขนาดในเขาวงกตยังได้เลย มองไม่เห็นน่ะ เห็นแต่ร่องรอย ฉันจะตายไหมเนี่ยฉันมองไม่เห็นทาง ไปฉันต้องไปฉันต้องไป จุดถึงถึงจุดที่โอ้ย โอ้ยเจ็บอะไรสักหน้าฟ้า กระสุนนี่ก็หมดโอเค อันนี้ยังมีอยู่ อึ๊บ จึ๊บ อึ๊บ จึ๊บ เหลือฉันคนเดียวเหรอ โอ้ยสวัสดี โอ้ยดิ้งจันนะ รีบเข้ามาในเต็นท์เลย
สรุปว่าเธอได้ เปิดกล่องกี่กล่องคะเมื่อกี้
ยังได้นับเลยอะ
เยอะใช่ไหมคะ ก็ถามเพื่อให้มันมีการสนทนาเฉยๆค่ะ
ฉันต้องกลับไปในถ้ำทอง ค้างคาวเปล่า เพชร บางที่เปิดกล่องมันได้เพชรเม็ดเดียวนะเธอเหมือนกล่องปกติเลย โอ้ยแล้วบุกวันนี้เพิ่งต่อสู้ไปเธอก็ตายเซะ
เหรอคะ
เธอต่อสู้ไม่เป็นเชื่อ
เหรอคะ
ไฟดับอีก เดี๋ยวย้อนกลับเดี๋ยวมาเดี๋ยวย้อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวย้อนเลย
FC TV FC TV FC TV.